อืม Test อืม test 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 อ๋อง่วงอะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ง่วงมาก บอกตรงทุกคนได้ยินเสียงไหมครับ Test ตอนนี้ง่วงมาก โอเค ได้ยินเสียง ว่าเราจะปรับเป็น เจ็ดสองศูนย์ดีปะเออ รู้สึกวิดเจ็ตไม่พออีกอ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีคุณยูด้วยครับ อ้าว ฝันดีนี่ว่า โดนหลอก พี่ง่วงมากเลยว่ะ เดี๋ยวพี่อยากไร ง่วงจริง ง่วงจัง นี่ไม่อยู่องค์ชายนะครับ สุดหล่อนะครับ ทั้งสี่มีคนที่เดินอยู่น็อกทิสนะครับ กล้ามโตชื่อกาดิโอ หัวเหลืองพร้อมโต้ แล้วก็อีกนิดนะครับ
フランク、
คนถือไม้เท้า
ライトをつけなくていいのか。
เอาว่ะทุกอย่างเริ่มหมด
そうだね。わかるの？もう遅い時間だろ。
<coughs> แอมไปหนึ่งทีพร้อมความง่วงนอนนี้
それくらいはわかる。そっか。イグニスは強いね。
ก็คือมันต้องมีมอนแบบอีกแบบหนึ่งให้เราใจนะครับ เดี๋ยวมาเรียก Elementary Elementary ดี อืม คนไฟแรงเอาสุด เออ ใส่ทีสามเอง ไอ้บ้าสแต็กอะไรของแก
おい。
เฮ้ย
このまま行って、
เราแน่ใจใช่ไหมว่าเราจะไปกัน
どうにか帰れる。
なんだ。
ทำไมจะไม่ ผมแค่นอนอีกรอบครับ ง่วงมาก
顔向けができんの
เฮ้ย อย่าเพิ่งนอนนาย
平気だよ。
ถ้านอนแล้วฝันดีนะครับ
そもそも、お前、旅を続けられんのか。
ถ้านายไม่แข็งแกร่งนายจะพาเราถึงจุดจบนะ อืม โชว์ frustration คืออะไร
やめたいとも思ってるよ。
ถ้าฉันมีทางเลือกฉันก็จะทำ
この先も
นายคิดว่า
大阪優先でどんどん犠牲が出るかもしんねえだろ。
ฉันเหมือนคนแบบ ไม่รู้ภาษาหรืออย่างไร
もういい。悪いな。
พอได้แล้ว แค่นี้แหละ
さすがにそいつは聞かなかった。
คิดว่านายรู้นะว่านายกำลังทำหน้าที่ของตัวเอง จะทำผิดล่ะ โอเค ตึงเหนียวครับ สองคนนี้ คาร์ดิโอนะครับ ใช้คำพูด Lit a Fire of Noctis นะครับ คืออะไรอ่ะ ถึกกว่าเดิมเหรอ
開いてるな。
おお、
ไป
うまくいってよかったね。
เยี่ยมมากที่เราจะไปกันตอนนี้ หวังว่าคงไม่เจออะไรที่มันประหลาดประหลาดนะ
でかい洞窟。
墓所はまだ先か。待ってるか。
หลุมอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
簡単に言うんじゃねえ。
เฮ้ย เราทิ้งเพื่อนไม่ได้ครับเป็น quest เพราะว่าเพื่อนตาบอดนะ อีกคนนึง
ここ
อืม อยู่ไหนแล้ววะ
なんか匂う？イグニス、
โอ้โห ก็จะมา
滑んないようにね。
เฮ้ย เดี๋ยวนะ กดอะไรอะหลอกขวา โอเค มีอะไรเยอะให้เราทำเลยเว้นนะ ให้ไป กลางน้ำ
ここのどこかに
โอ้โหกลางน้ำรู้สึกใจคอไม่ดีมากๆเลยทุกคน
大きな墓の入り口があるはず。
นายว่าไหม ถ้าสำรวจเราจะได้ของนะ เฮ้ย อะไรอะ
何これ。
卵か。
この後ろに
นี่มันเป็นประตูถ้ำมาเนี่ย
何かありそうだ。
นั่น นั่น เอาแล้วครับพี่น้อง
やべえやつ。
ว้าว แรงมาก แรงเหลือเกิน ว่าเราปั๊มไฟว่ะ ใส่ไฟ โอ้เอาดิ เฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ เช็ค อุ้ยหลบหลบ โอ้ดูดไปเลย โอ้ยแรงจัดแรงจัดแรงอยู่ เพื่อนอาวุธ อุ้ยดิ อุ้ย น็อกทิสโลแล้วครับ เอ่อ ใช้พลังเยอะน่าจะเยอะไปหน่อย อุ้ย หลบไม่ได้ อะอะไรอ่ะ ชิบหาย เธอหนีไม่ได้นี่ว่า ไม่มี potion เดี๋ยวเดี๋ยว potion potion ต้อง Phoenix Down อ่ะ elite เออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อย่าไปใกล้มันเยอะครับ เอ้า บอกว่าอย่าไปใกล้มันเยอะ ตายเฉย เอาเลยครับตอนนี้ เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บนึง
あれを。
อ้าวตัวใหญ่หายไปไหนวะ เออ โหเดือดอยู่เดือดอยู่อืม เอาอีกนิดแดงเจอร์ตายละอืม อืม ใครแก พอมโต้อีกเอา กาลิโออีกเอา ใช้ยาคุ้มมากตอนเนี้ย โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ เล่นกันครับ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  หืม มันใกล้ตายแล้ว ว้า damage เก้าพัน มันต้องเกิดอะไรผิดพลาดแน่เลย เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นนะครับทุกคน damage มันเก้าพัน โอ้ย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  หืมลบลบลบ โอ้โห damage แรง อ้าว กาดิโอล้มเดี๋ยวใช้อะไรยาฟินิกดาว ใช่ไหม ได้เวลาใช้ไฟ ได้เวลา ได้เวลาเอออุ้ยโลแล้วโลแล้วโลแล้วไปหามันเออ สาขาโลสถานะโลสถานะโล เรียบร้อยแตก โลเรื่องเรื่องคนนี้เขาเยอะจริงๆนะครับทุกคนต้องระวัง เดี๋ยวนะขออนุญาตคิด เจอกัน Elementary หมดแล้วอืมไอ้น้อง เจอกันครับเจอครับแอดมิน ไฟหมดเลย ใช้นี่ไปก่อนกัน แก้แก้ขัดไปก่อน <coughs> อืม เออได้ใช้อ่ะบอกเลย นี่มันถึกจริง เฮ้ย เอ้า ทำไมอืมทำไมเราเหมือนไม่มีก่อวะเดี๋ยวนะอืม วัดจุบ ดูดิต่อยมัน ใจเย็นครับทำร้ายลูกมันก่อน เออถอยมา
これじゃまともに戦えねえぞ。
เออ ค่อยๆถอย โหเกือบเกือบละ พิจิกดาวให้ทุกคนเดี๋ยวนะ พิจิกดาวให้ใครวะ พิจิกดาวให้สองคนอีกแล้ว ตอนนี้ก็ตายบ่อยจริงๆพุ่งตรง แล้วพิจิกดาวให้อีกนิดโอเค ตายนานแล้วเดี๋ยวก็ต่อยมันเลยครับใช่ นิดนึงพี่ขอเวลานิดนึง โหโอ้โห นี่ตายแล้วตายแล้ว ลบ ว่าแผนนี้ไม่ work ว่ะ
も思いつかねえな。いや、何かあるはずだ。
อ๋อนี่ไง ลมหายใจพีทให้ระวังนะครับแต่ผมใช้ Elementary ใช้นี้หมด อีคุปอะไรไอคุปนี้ไม่ได้เหรอเออ ใส่มาก่อนใส่มาก่อน
あれを止めねえと。
เขาสอนเล่นแล้ว โอ้โหดูเชียว รอบนี้เราตุยแน่ไฮโพชั่นจะหมดแล้วนะ ผมว่ากรุ๊ปผมป่วยหนักแล้ว เดี๋ยว เอ้า ทุกคนอีกแล้ว ผมว่าวันนี้ <coughs> เออ เอาดิโมโหแล้วดิเอาดิดิ เฮ้ยเดี๋ยวนะมันฮิวตลอดเลย What the fuck เรียบร้อย ใครตาย ตายครั้งที่สาม ผมจะใช้ยาทั้งหมดเท่าที่มีตัวผม นี่นั่นคืออะไรอ่ะ อืม อ๋อ regroup เหรอ
ノクト、一つ試させてくれ。
อะไรอะ
聞いたか？聞いてるっぽい。
あれじゃねえか。
ตายไหมน่ะอ้าว
これならいけるか。
เขาบอกว่าอีกนิด has rejoin the fray obtain โอ้ใช้ไฟเหรอ โอ้มีชนด้วยนิสัย หาซิว่าปะหาอะไรวะหาซิว่าปะตอนเนี่ยคุยอะไรมาหาซิว่าปะคืออะไรเขาบอกว่าให้เมื่อกี้ว่าให้อะไรมันซี่หรือให้อะไรวะให้ไอเทมเหรอไอเทมของเราไอเทมเกี่ยวกับไฟตอนใช้ไฟจริงเหรอวะอืมอืมอืมตอนนี้ยังตอนนี้มันไม่ได้หาชีว่ายังยังไม่ถึงตอนพวกนั้นใช้ทันเดอร์กันนั้นโอ้โหไฟทีเดียวแตกเลยนะเอาว่ะใช้สายฟ้าทีเดียวจบยกตี้ไปไหนต่อเนี่ยแสดงว่าเมื่อกี้เราไปยุ่งกับไข่มันนะดิ
素手で掃除はできねえぞ。
ไม่น่าเลยนะไม่ได้เก็บไฟไม่ได้ใช้โคตรเปลือง
焼くしかねえだろ。
おお、扉だ。
มาซัมมอนน้ำแข็งชีว่าเจอยังวะอันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ตอนนี้มันตอนสิบสามแล้วอะชีว่าน่าจะเลยไปแล้วมั้งนี่มหาสมบัติผมไปก่อนนะครับฝันดีล่วงหน้าฝันดีล่วงหน้าครับผมครูยุสสบายดีครับสบายดีครับสวัสดีครับฝันดีครับเฮ้ยอาวุธที่นี้วิเออตายเรียบร้อยยังครับยังนี่แน่เราเก็บได้ชิ้นที่ห้าชิ้นที่หกเองมีประมาณสิบสามชิ้นนะ เนี่ย ชิ้นที่ห้า มันมี quest เสริม คิดว่าภาคนี้น่ารักที่สุด
さっさと駅に戻ろうぜ。
ああ、行こう。
ให้เรากลับไปรถไฟนะครับ อ้าว
待ってくれ。
เฮ้ย แป๊บนึงสิ ทุกอย่างโอเคใช่ไหม
もういいだろう。揉めるやりとりだけが聞こえてくるのは嫌なものだ。
คิดว่าฉันไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ววะ ทำไมเสียเลือดมากหรอ คืออะไรวะ
目についてたが、
บางที
やはり見えない。良くなる兆しもない。
ฉันคงจะลำบากมากๆแหละ ถ้าจะไป
だがその上で、俺は旅を続けたい。
ฉันหมายความว่า
これまでと同じように。
ทุกอย่างมันยังคงจบได้
悪い。俺は反対だ。
โทษทีนะ
何度も言うが、戦いの中じゃ命に関わる。
มันเป็นสงครามเกี่ยวกับความเป็นและความตายเลยนะเว้ย
でもそれは俺たちが。
面倒見らんねえって話じゃねえ。
なら決めるのはイグニスだろ。
って精神論じゃ片付けられねえ。
ทะเลาะแล้วครับว่าจะให้เขาไปหรือไม่ไปดี
分かってる。
เพราะเขาปวดตามากๆ รู้สึกมัน injury มัน injury
俺に合わせろなんて言わない。追いつけないならその時は自分で諦める。
どうなんだ、王様は。
ノクト、王とは
นายคือราชานะ
絶対に立ち止まってはならないものだ。
นายไม่สามารถยืนหยัดแถวนี้ได้ เพราะฉะนั้น
どんな犠牲が出ようと
นายควรจะไปตามทางของนายต่อไป
前に進み続けなければならない。
ทำตามความปรารถนา และไม่มีทางหวนกลับ
グラディオ、
กาลิโอ
今ノクトに必要なのはそれを考える時間だ。
เอาละครับ กาลิโอใจอ่อนไหม
分かったよ。だが、
เข้าใจละ
危険なことには変わりない。
จะลองคิดดูอีกทีแล้วกัน
気緩めんな。
แล้วเราจะพร้อมกันก็ต่อเมื่อพวกเราพร้อมทั้งหมด เหมือนเขาพูดแบบให้เราเคลียร์ใจกับกาลิโอเว้ย return กลับไปที่สถานีเลยไหม ไปเลยครับ รออะไร
やっぱり、テネブラへ寄ってもいいか？
ฉันน่าจะหยุดที่เชนเบรได้ไหม
気になんならそうしろ。
เขาหวังว่าจะได้นะ เอาละครับ มาถึงนี่กลางคืนซะแล้ว เว้ยแหละ
いやあ、俺はジャーナリスト。
ไม่ช่วยอะไร
ここの鉱山が今原因不ジャーナリストの俺はがそこでだ。壊れた機械別放置された。君が写真を頼んだぞ。
เหมืองปิดอยู่ ให้เราไปถล่มเมืองเหรอ
何が大丈夫かさっぱりわかんねえけど。
อยู่ไกลโพด quest นี้เข้ามารับแล้วกัน quest หลักก่อน ไหน quest หลักวะ อืม อืม นี่ quest หลักของเรา ไปกันที่รถไฟครับแต่ quest นี้กลับมาทำตอนไหนก็ได้ quest หลักเราต้องเดิน
テネブラエか。ルナフレーナ様の故郷だね。
ในที่สุด เราก็ได้ไปหาบ้านของลูน่า
もうご乗車になりますか？
พร้อมจะไปแล้วเหรอครับ คุณจะไม่สามารถกลับมาที่ ตรงนี้ได้หรอ
ああ、頼む。
อ้าวเรียบร้อย
それでは中でお待ちください。
โอเคครับผม
まもなく発車いたします。
เราจะไปในไม่ช้านี้
何かあったら言えよ。
だね。隠すのはなし。
เราจะช่วยเขา
ああ、出発だ。
なし。
อย่างใกล้อะแหละ
分かってるさ。
คริสตัล
こけんなよ。
ค่อยๆดูไปแล้วกัน
死なれたら困る。
เอาอาดินอยู่นี่ ไอหมอนี่ ตามเรามาทางนี้นะ เฮ้ย ไม่สบายใจ มันเขามี chapter สิบแล้ว The Heart of the King นะครับ ดวงใจของราชา นี่คือ End Chapter บอกเลยว่าใหญ่มาก เอ พี แปดสอง มีรูปไหนน่าเซฟมั้ง อืม เฮ้ย อันนี้น่าเก็บ อืม มีแค่นี้เหรอ ไม่มันเลย มีแต่รูปบ้าๆ